อะไรเนี่ย ปลาอะไร โอ้โห ไอ้เล่นในบึกเขาแล้วครับ โอ้โห สงสัยจะเอาไม่ได้ฮะ ไอ้บึกครับ โอ้โห เอาเอ็นผมขึ้นมาดีกว่าครับเอาหลุดไปแล้วครับ อย่าไปสู้กับมันเลยฮะ หลุดไปแล้วครับ หลุดหรือขาดนะ สงสัยจะขาดครับ ไม่มีเรือเอาไม่ได้แน่ครับ <laughs> แล้วก็ไม่เอาเลยครับไม่คิดจะเอาฮะ ตัวใหญ่จัดสัตว์ใหญ่ไม่กินครับ <laughs> โอ้โหดึงตลอดเพิ่งเจอเนี่ย ขาดเลยฮะขาดทั้งชุดลากไปยาวมาก เป็นห่วงสายเอ็นครับ เอาปลาเล็กดีกว่าครับนะฮะ โอ้โหลากไปยาวมากครับ ดีว่าขาดไปนะฮะ ถ้าไม่ขาดแล้วยุ่งนะฮะ <laughs> โอ้ขาดจริงๆครับ